สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมในนามของนักธุรกิจ Partnership กับบริษัท Successmore Being จำกัดมหาชน วันนี้เรามีชุดเกษตรมืออาชีพลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต มาบอกกับพี่น้องครับ ตัวแรกเลยทรานส์ฟอร์ม ซอย ทรานส์ฟอร์ม ซอยช่วยเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดิน ดูแลดินก่อนปลูก และถ้าหากดินเสียดินเป็นกรด ดินไม่เกิดความสมดุลที่จะทำให้พืชเจริญเติบโตได้ทรานส์ฟอร์ม ซอยครับช่วยท่านได้ ตัวที่ 2 ครับ NPK สูตร 20 6 6 ตัวนี้จะช่วยเรื่องของรากต้นใบ NPK ที่พืชต้องการจากดิน ตอนนี้เรานำมาเป็นปุ๋ยน้ำฉีดทางใบ กินได้รวดเร็วกว่า แล้วก็ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้เร็วกว่า สูตรที่ 2 ครับของ NPK 6 6 20 ตัวนี้จะช่วยเรื่องของ ผลผลิตติดดกชุดต่อมาครับ ทรานส์ฟอร์ม พลัส สูตร 1 ขวดสีเขียว ตัวนี้จะช่วยเรื่องของการเร่งราก บำรุงดูแลลำต้น แล้วก็กิ่งก้านใบ ตัวที่ 2 ครับ สีเหลืองทรานส์ฟอร์ม พลัส สูตร 2 ช่วยเรื่องเปิดตาดอกขั้วเหนียว ดอกติดดก ผลผลิตดี ผลผลิตได้ขนาด แล้วก็ได้น้ำหนักสีสันดี ทั้งหมด 5 ตัวนี้อยู่ในชุดเกษตรกรมืออาชีพ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต